เงื่อนงำแห่งเมตตา เฟิงหลงเพิ่งเสร็จงานคุ้มกันสินค้าและรางวัลจากความเหนื่อยยากเหน็บแน่นอยู่รอบเอวเมื่อเขาเข้าสู่ตัวเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเขาเดินอย่างเชื่องช้าจนมาถึงโรงเตี๊ยมและสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเอง ไม่นานหยวนหมินก็มาปรากฏตัวเธอไม่พูดอะไรมากเพียงนั่งลงตรงข้าม และเริ่มแบ่งปันมื้ออาหารที่เขาเตรียมไว้ให้เธอล่วงหน้าเป็นภาพที่คุ้นเคยการพบกัน ที่ไม่มีใครนัดหมาย ระหว่างที่ทั้งสองกินข้าวขอทานน้อยสองคนปรากฏตัวหน้าประตูโรงเตี้ยมสายตาที่มองเข้ามาเต็มไปด้วยความหิวโหยและสิ้นหวังเจ้าของร้านรีบไล่พวกเขาออกไปเฟิงหลงนิ่งเงียบอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเรียกเสี่ยวเอ้อสั่งอาหารจำนวนมากและให้ห่อไว้ทั้งหมด เมื่อออกจากโรงเตี้ยมเฟิงหลงเดินตรงไปหาขอทานน้อยทั้งสองมอบอาหารในมือพร้อมคำพูดอ่อนโยนเด็กทั้งสองนำทางเขาไปยังบ้านทรุดโทรมที่พวกเขาอาศัยอยู่ หยวนมินเดินตามมาโดยไม่พูดอะไรแม้บ้านนั้นจะทั้งอับชื้นและมีกลิ่นเหม็นเธอก็เข้าไปตรวจดูแม่ของเด็กที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงแต่ไม่พบลมหายใจใดๆเธอพยายามใช้เข็มเงินช่วยเหลือแต่ก็สายเกินไป เด็กทั้งสองยังไม่รู้ว่าแม่ของพวกเขาจากไปแล้วหยวนหมินปล่อยให้เฟิงหลงเป็นคนบอกข่าวร้ายและปลอบเด็กๆที่ร่ำไห้อย่างสุดหัวใจ ค่ำคืนนั้นทั้งเฟิงหลงและหยวนหมินไม่ได้พูดอะไรกันมากทั้งสองต่างครุ่นคิดอยู่ในความเงียบในที่สุดหยวนหมินก็ถามเฟิงหลงว่าเหตุใดเขาจึงช่วยเหลือคนแปลกหน้าจนหมดตัว ช่วยเหลือผู้อื่นถือเป็นความสุขของข้าเขาตอบเรียบๆหยวนหมินยิ้มบางรู้สึกว่าเธอได้เห็นด้านที่ลึกซึ้งของเฟิงหลงที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ก่อนรุ่งสางเฟิงหลงวางแผนพาเด็กทั้งสองไปหาญาติหยวนหมินเฝ้ามองเขาด้วยความเคารพ และเธอตระหนักว่าความอ่อนโยนของเขาคือสิ่งที่ทำให้เธอไม่อาจละสายตาได้ การเผชิญหน้าและพันธมิตรที่ไม่คาดคิด หลังจากเฟิงหลงลงมือจนไม่หยุนต้องพักฟื้นถึงหนึ่งวันเต็มนางรู้สึกทั้งโกรธและผิดหวังในตัวเขาเมื่อไม่หยุนคลายจุดและสามารถเคลื่อนไหวได้อีกครั้งนางตั้งใจจะออกจากโรงเตี้ยมเพื่อตามหาเฟิงหลงแต่กลับมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นหวังอี้เพื่อนเพียงคนเดียวของนางในยามนี้บุกเข้ามาในสภาพที่ดูเหมือนหลบหนีพร้อมกับร่ำไห้ฟ้องถึงความผิดหวังในตัวคู่มั่นของนาง หวังอี้ยังคงเล่าความทุกข์ของนางไม่หยุดทำให้เมื่อหยุนรู้สึกขัดแย้งในใจแม้นางจะอยากปลอบโยนเพื่อน แต่ใจของนางกลับล่องลอยไปหาเฟิงหลงที่จากไปสองวันแล้ว เมื่อคิดได้ว่าต้องออกตามหาเฟิงหลงโดยด่วนทันใดนั้นเทียงอี้คู่มั่นของหวังอี้ปรากฏตัวขึ้น ที่หน้าประตูโรงเตี้ยมเมื่อหยุนจึงฉวยโอกาสปล่อยให้คู่รักเคลียร์ปัญหากันเองขณะที่นางออกเดินทางเพื่อตามหาเฟิงหลง การไล่ล่าและเงื่อนงำในป้อมสกุลกวน ระหว่างเดินทางเมื่อหยุนพบว่าเบาะแสของเฟิงหลงเริ่มเลือนหายไม่มีใครพบเห็นเขาเลยนางจึงตัดสินใจกลับไปยังป้อมสกุลกวนเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อถึงป้อมเมื่อหยุนพบว่าบรรยากาศในป้อมเปลี่ยนไปมีผู้คนชุมนุมกันอยู่หน้าประตูรวมถึงหวังอี้ที่กำลังร้องไห้อ้อนวอนขอเข้าพบกวนเทียน เมื่อหยุนสังเกตเห็นเงาดำที่กลางหน้าผากของฮูหยิน เฒ่าสกุลกวนซึ่งเป็นสัญญาณของพิษบางอย่างขณะกำลังพิจารณานางก็ถูกเด็กสองคนที่หน้าตาคุ้นเคยมาดึงชายเสื้อพวกเขาคือวีผิงและวีสือหลานของเฟิงหลงทั้งสองถูกไล่ออกจากบ้านญาติและมารอที่ป้อมตามคำบอกของเฟิงหลง แผนลอบเข้าและการเผชิญหน้ากับอันตราย เมื่อหยุนพาเด็กสองคนไปหาอาหารก่อนจะแฝงตัวเข้าไปในป้อมเพื่อค้นหาความจริง นางพบกับอามู่คนรับใช้ที่ภักดีต่อเฟิงหลงอามู่เปิดเผยว่าป้อมถูกควบคุมโดยเซียวซูชินผู้หญิงที่ใช้พิษบังคับให้กวนเทียนแต่งงานกับนาง ในที่สุดเมื่อหยุนก็แอบเข้าไปในห้องของกวนเทียน นางพบว่าเฟิงหลงกำลังดูแลกวนเทียนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเห็นเมื่อหยุนเฟิงหลงส่งสัญญาณให้นางเงียบก่อนขอร้องให้นางช่วยใช้เข็มเงินถอนพิษให้กวนเทียน หลังจากถอนพิษสำเร็จเฟิงหลงส่งสายตาขอบคุณและบอกในบางอย่างที่ทำให้เมื่อหยุนรู้ว่า เขากำลังวางแผนบางอย่างเพื่อต่อกรกับเซียวซูชิน พันธมิตรที่ไม่คาดคิด เมื่อหยุนตัดสินใจร่วมมือกับเฟิงหลงแม้นางจะเหนื่อยล้าจากการถอนพิษ ให้คนในป้อมทั้งคืนแต่กำลังใจของนางกลับเพิ่มพูนขึ้นเพราะความเชื่อมั่นในตัวเฟิงหลงและเป้าหมายของเขา ในยามรุ่งสางนางล้มตัวลงนอนและเข้าสู่ห้วงนิทราเฟิงหลงคอยดูแลนางอย่างใกล้ชิดแม้จะมีอันตรายรอบด้านแต่ในใจของทั้งสองกลับเต็มไปด้วยความหวังและความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินจะเอื้อนเอ่ย เสียงหัวใจที่อ่อนล้า เมื่อหยุนยังคงอึดอัดในทรวงอกเหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่หลังจากหลับไปถึงสี่วันสี่คืนเธอตื่นขึ้นมาในวงล้อมของครอบครัวใบหน้าของพ่อปู่และพี่ชายทุกคนเต็มไปด้วยความกังวล
เจ้าไม่รู้สึกเจ็บตรงไหนจริงหรือ
ท่านปู่ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนปนความเป็นห่วง เมื่อหยุนพยักหน้ารู้สึกเพียงอ่อนล้าและปวดเมื่อยตามร่างกายแต่หัวใจของเธอกลับหนักอึ้งไปด้วยความกังวล เธอคิดถึงอาการของแม่ในอดีตที่ค่อยๆหลับไปอย่างไม่มีวันตื่นแม้ผลมังกรวิเศษ จะช่วยชีวิตเธอในอดีตแต่มันอาจไม่สามารถรักษาเธอได้ตลอดไป เมื่อครอบครัวออกไปจากห้องเมื่อหยุนล้มตัวลงบนเตียงน้ำตาไหลอาบแก้มความสิ้นหวังในใจเธอพุ่งทะยาน ท่านปู่ถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนปนความเป็นห่วง เมื่อหยุนพยักหน้ารู้สึกเพียงอ่อนล้าและปวดเมื่อยตามร่างกายแต่หัวใจของเธอกลับหนักอึ้งไปด้วยความกังวล เธอคิดถึงอาการของแม่ในอดีตที่ค่อยๆหลับไปอย่างไม่มีวันตื่นแม้ผลมังกรวิเศษ จะช่วยชีวิตเธอในอดีตแต่มันอาจไม่สามารถรักษาเธอได้ตลอดไป เมื่อครอบครัวออกไปจากห้องเมื่อหยุนล้มตัวลงบนเตียงน้ำตาไหลอาบแก้มความสิ้นหวังในใจเธอพุ่งทะยาน
ทั้งหมดคือคำหลอกลวง
สายสัมพันธ์ที่ห่างไกล เฟิงหลงที่กำลังเดินทางในป่าเริ่มรู้สึกกระวนกระวายเขาตั้งใจทิ้งร่องรอย ให้เมื่อหยุนไล่ตามแต่เวลาผ่านไปหลายวันเธอกลับไม่ปรากฏตัว
นางจะหลับอีกแล้วหรือ
เขาหัวเราะเบาๆแต่หัวใจกลับรู้สึกไม่สงบ ความทรงจำในอดีตที่เขาดูแลเมื่อหยุนปรากฏขึ้นภาพเด็กสาวที่มักหลับไหลไม่รู้สึกตัวทำให้เขาเริ่มสงสัยว่านั่นอาจไม่ใช่เรื่องธรรมดา ทันใดนั้นเสียงเข็มเงินแหวกอากาศมุ่งตรงมาที่เขาเฟิงหลงใช้ปลายนิ้วรับเข็มไว้เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาเห็นเมื่อหยุนยืนอยู่ใต้ต้นไม้
ข้าคิดว่าเจ้าไม่อยากไล่ตามข้าอีกแล้ว
เขาแซวอย่างอารมณ์ดี เมื่อหยุนไม่ตอบเธอจ้องเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง
ทำไมท่านถึงไม่ยอมแต่งงานกับข้า
เธอถามเสียงเบาแต่คำถามนั้นเหมือนแทงลึกถึงจิตใจของเฟิงหลง เขามองเธออย่างลังเลก่อนจะตอบเบาๆว่า
ข้าไม่เหมาะที่จะมีครอบครัว
เมื่อหยุนพยักหน้าเธอถอนใจยาวแล้วหันหลังจากไปคำพูดของเธอทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน
จากนี้ไปคำสัญญาเมื่อหกปีก่อนถือว่าไม่มีอีกแล้ว
ข่าวร้ายที่ไม่คาดฝัน เฟิงหลงรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไปในชีวิตหลังจากเมื่อหยุนจากไปทุกวันของเขาเต็มไปด้วยความกระสับกระส่าย เมื่อไปถึงป้อมสกุลกวนหวังอี้เจ้าบ้านหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นเฟิงหลงถามถึงสาเหตุแต่สิ่งที่เขาได้ยินทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น
เมื่อหยุนอาการโรคเก่าเธอกำเริบท่านผู้เฒ่าหยวนบอกว่าเธออาจเหลือเวลาไม่มากนัก
คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดเฟิงหลงปฏิเสธอย่างหัวชนฝา
เป็นไปไม่ได้ นางกินผลมังกรไปแล้ว นางแข็งแรงดี
กวนเทียนถอนใจ
ข้าก็หวังว่าเจ้าจะพูดถูก
เฟิงหลงยืนตัวแข็งทื่อสายตาเขาเหม่อลอยไปยังทิศทางที่เมื่อหยุนจากมา ความจริงที่กระทบใจทำให้เขารู้สึกเหมือนสูญเสียบางสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป การเผชิญหน้า เฟิงหลงตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตท่ามกลางความสับสนในใจเขารู้ว่าความกล้าของเขาในวันนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายในการเผชิญหน้ากับความรู้สึกแท้จริงของตนเองเขายืนอยู่หน้าประตูสกุลหยวนมองเห็นเงาต้นซานอิงที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์นี้ ขณะเขาลังเลเด็กน้อยสองคนที่เขาเคยช่วยไว้กลับวิ่งออกมาอย่างร่าเริงการได้พบพวกเขาทำให้ความรู้สึกผูกพันในอดีตพลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้ง
ท่านอาเฟิงหลง ท่านมาเยี่ยมท่านหมออีอีหรือ
เด็กน้อยถามด้วยดวงตาสดใส
ใช่ แต่ข้ายังลังเลอยู่
เฟิงหลงตอบเสียงแผ่ว เด็กน้อยทั้งสองไม่รอช้าพวกเขาจูงมือเขาเข้าไปในบ้านสกุลหยวนทันทีบรรยากาศในลานบ้านครึกครื้นแต่หัวใจของเฟิงหลงกลับร้อนรุ่มด้วยความกังวลเขามองเห็นหยวนหมิ่นนั่งอยู่ในศาลามองต้นซานอิงที่แห้งเฉาเหมือนหัวใจของเขา เมื่อหยวนหมิ่นเหลือบมองเห็นเฟิงหลงนางเพียงพยักหน้าเล็กน้อยก่อนหันหน้าหนีน้ำเสียงเย็นชาของพี่ชายคนโตที่เดินมาขวางหน้าเขาทำให้บรรยากาศตึงเครียด
จอมยุทธเนี่ยมาโดยไม่ได้รับเชิญอีกหรือ
เฟิงหลงไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นดวงตาของเขาจับจ้องแต่หยวนหมิ่นความเย็นชาของนางกลับทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกแช่แข็งเขาตัดสินใจแล้วเขาเดินฝ่าฝูงชนเข้าไปแม้จะถูกขัดขวางด้วยเข็มเงินที่พุ่งเข้ามาปักตามร่างกายเขายังคงกัดฟันเดินต่อ จนกระทั่งเขาได้โอบอุ้มหยวนหมิ่นไว้ในอ้อมแขนและพานางออกจากบ้านสกุลหยวนอย่างรวดเร็วในที่ปลอดภัยเฟิงหลงวางนางลงหยวนหมิ่นมองเขาด้วยสายตาสับสนทั้งความโกรธและความกังวล
ท่านทำบ้าอะไร พาข้ามาที่นี่ทำไม
นางตะโกนแต่ความห่วงใยฉายชัดในน้ำเสียง
ข้าไม่อาจทนเห็นเจ้าเป็นเช่นนี้ ข้าคิดถึงเจ้า
เฟิงหลงพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น หยวนมินพยายามเก็บซ่อนน้ำตาแต่ไม่อาจต้านทานความรู้สึกที่ถาโถมนางถอนเข็มเงินที่ปักตามร่างกายเขาออกทีละเล่มแม้ปากจะเอ่ยต่อว่าแต่ดวงตาของนางกลับสะท้อนความอ่อนโยนที่ไม่อาจปิดบังได้ ในค่ำคืนนั้นทั้งสองต่างแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่เก็บไว้มานานเฟิงหลงยอมรับความผิดพลาดของตนเองขณะที่หยวนหมิน เริ่มเปิดใจอีกครั้งทั้งสองต่างเข้าใจว่าเวลาที่เหลืออยู่แม้จะน้อยนิดแต่ก็ควรใช้มันเพื่อสร้างความทรงจำที่ดี การเดินทางครั้งใหม่ หลังจากเซียวซูซินถูกกำจัดงานแต่งงานของเฟิงหลงและเม่ยหยุนก็กลับมาดำเนินต่อไปได้สำเร็จสกุล หยวนจัดงานเฉลิมฉลองอย่างอบอุ่นในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขแม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสร้างความตื่นตระหนกในช่วงเวลาสั้นๆแต่ด้วยความร่วมมือและความสามารถของคนในบ้านทุกอย่างก็คลี่คลายอย่างราบรื่น หลังพิธีแต่งงานเฟิงหลงและเม่ยหยุนเริ่มต้นชีวิตคู่ที่เต็มไปด้วยความรักและความใส่ใจต่อกันเฟิงหลงพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาหนทางรักษาอาการของเม่ยหยุนแม้ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนสงบสุขเขาก็ยังคงไม่วางใจในสุขภาพของนาง ความลับของผลมังกร เมื่อสกุลหยวนได้รับตำรายาพิษจากวังเบี้ยเสวียนในที่สุดพวกเขาก็พบความจริงที่น่าตกใจว่าผลมังกรที่เม่ยหยุนเคยกินเป็นพิษที่ร้ายแรงแต่ด้วยโชคชะตาและความสัมพันธ์ระหว่างหยินหยางอาการของเม่ยหยุนจึงได้รับการรักษาโดยไม่ได้ตั้งใจ เฟิงหลงถอนหายใจโล่งอกเมื่อทราบว่าผลข้างเคียงของผลมังกรไม่ได้ส่งผลร้ายแรงต่อภรรยาของเขาอีกต่อไปแต่เขาก็ยังคงเก็บตำรายาไว้อย่างระมัดระวังเพื่อให้ความรู้นี้สามารถใช้ในอนาคตสำหรับคนอื่นๆที่อาจต้องการมัน ชีวิตครอบครัวที่เติบโตขึ้น หลายปีต่อมาเฟิงหลงและเม่ยหยุนมีลูกมากถึงสิบคนรวมถึงเด็กสองคนที่พวกเขารับมาเลี้ยงดูชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของเด็กๆแม้เฟิงหลงจะเหนื่อยล้าจากการดูแลครอบครัวที่ใหญ่โตเขาก็ไม่เคยหยุดที่จะยิ้มให้กับชีวิตที่เขามี
อีข้าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้รับพรอันยิ่งใหญ่เช่นนี้
เฟิงหลงเอ่ยขึ้นในวันหนึ่งขณะนั่งมองลูกๆเล่นกันในลานบ้านที่ขยายใหญ่ขึ้นตามคำสัญญาของเขา เมื่อหยุนยิ้มและพยักหน้าแม้จะเหนื่อยล้าจากการอุ้มท้องอีกครั้งแต่ดวงตาของนางเปล่งประกายแห่งความสุข
ลูกๆคือความสุขของพวกเราหากไม่มีพวกเขาชีวิตคงไม่สมบูรณ์เช่นนี้
บทสรุปและการเดินทางครั้งใหม่ ในท้ายที่สุดเม่ยหยุนและเฟิงหลงไม่ได้เพียงสร้างครอบครัวที่อบอุ่นแต่ยังสร้างชื่อเสียง ให้แก่สกุลไหลด้วยการช่วยเหลือผู้คนมากมายผ่านความรู้ทางการแพทย์และยาพิษที่พวกเขาศึกษา ห้าปีหลังจากแต่งงานเมื่อหยุนยืนมองลานบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆนางจับมือเฟิงหลงแน่นพลางเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยน
เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะออกเดินทางอีกครั้งเพื่อตามหาสิ่งใหม่ในยุทธภพ
เฟิงหลงยิ้มและจูงมือนาง
ใช่ข้าคิดเสมอว่าชีวิตยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมาก แต่ครอบครัวจะยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับข้า
ทั้งสองมองตากันและยิ้มหัวใจเต็มเปี่ยม ด้วยความหวังสำหรับอนาคตใหม่ ที่พวกเขาจะสร้างขึ้นไปด้วยกัน พร้อมลูกๆ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจในทุกก้าวของพวกเขาในโลกอันกว้างใหญ่นี้